สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นมหาหงส์ขาวไส้ชมพูนะคะ กลิ่นก็จะหอมมากเลยนะคะ อันนี้เป็นถั่วพูนะคะเพื่อนๆ ถั่วพู เพื่อนๆดูดีๆนะคะ แล้วดูฝักเขานะคะ มองเห็นไหมเนาะ ย้อนแสงไหมเอ่ย ดกมากค่ะ เป็นถั่วพูพันธุ์โบราณนะคะ แต่มีความดก เพื่อนๆดูมองตามไปนะคะ ดกมากเลย เห็นไหม เห็นไหมคะ ดกชนิดที่ว่า อันนี้ปลูกตรงนี้นะคะ ประมาณ 5 เถานะคะ เนาะ เป็นถั่วพูพันธุ์โบราณนะคะ คือฝักจะไม่สวย จะไม่เรียวตรงสวยเหมือนกับถั่วพูพันธุ์เกษตร หรือว่าพันธุ์ปรับปรุงพันธุ์นะคะ ที่มีขายกันในตลาดนะคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์ใบแบบนี้เลยนะ ก็เรียกว่าพันธุ์ใบโพนะคะ เดี๋ยวให้พาไปดูว่า เราไปคุยกันตรงโน้นดีกว่าเนาะ น่าจะไม่ย้อนแสงเท่านะคะ อันนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดู นี่น้ำไม่อยู่นะคะ ไปกรุงเทพ แล้วก็คือเขาออกฝักมาเนาะ แล้วน้ำไม่ได้อยู่เก็บนะคะ อันนี้หลุมละ 3 ต้นนะคะ นี่คือ 1 หลุม อันนี้ก็คือ 1 หลุมนะคะ แล้วออกดอกตั้งแต่โคนเลยนะคะ นี่โคนนะคะ ออกดิดตั้งแต่โคนมาเลย อันนี้ฝักเริ่มแก่แล้วนะคะ นี่ แล้วก็ดกมากนะคะ เป็นพันธุ์ที่ดกมากเลย แต่ติดอย่างเดียวคือฝักเขาไม่สวยนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าเอาไว้ทานเองนี่เห็นไหมคะ พุ่มยังเล็กๆอยู่เลย ถ้าถามว่าเอาไว้ทานเองเนี่ย พันธุ์นี้จะกรอบแล้วก็หวานนะคะ ไม่เหม็นเขียวเลยนะคะ เห็นไหมน้ำให้ดูนะคะ ไล่ลงมาเลย นี่เผลอ แต่ข้อเสียของเขาคือฝักเขาจะแก่เร็วนะคะ หรือว่าเป็นปกติก็ไม่รู้นะ เพราะว่าน้ำก็ถ้าปลูกกินเองเนี่ย น้ำจะปลูกสายพันธุ์นี้นะคะ ออกดอกตั้งแต่อายุได้ 45 วันค่ะ ทุกรุ่นนะคะ น้ำเก็บพันธุ์ต่อมาได้เรื่อยๆ นี่คือน้ำเก็บพันธุ์มา 4-5 ปีแล้วนะคะ ก็เก็บพันธุ์ต่อมาได้เรื่อยๆ ไม่มีการกลายพันธุ์ค่ะนะคะ 45 วันก็เริ่มออกดอกแล้วเป๊ะเลยนะคะ นี่ดูดอกเขาแล้วดกนะ ติดดกมากนะคะ ติดดกมาก ชื่นชอบมากนะคะ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆอยากได้พันธุ์น้ำยังไม่มีพันธุ์ให้นะคะ เพราะว่าต้องรอรุ่นโน้นนะคะ ต้องรอรุ่นนี้นะคะ ที่กำลังติดดกๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะนี้เถาอยู่ประมาณ10เถานะคะ แล้วนี่เถาเดียวของเขาอะออกแบบโอ้ เรียงกันชนิดที่ว่าไม่ต้องตัดแต่งพันธุ์นะคะ ไม่ต้องตัดแต่งเถานะคะ พอดีมีเสียงรถไอติมเข้ามานะคะ เพื่อนๆดูความดกของเขานะ อันเนี้ยเนี่ยค่ะฝักเขาฝักอ่อนๆเขานะคะ ก็ยาวประมาณแค่นี้นะคะ ไม่ได้ยาวมากเนาะ แล้วนี่ก็คือฝักเขานะคะ พอแก่แล้วจะไม่ตรงสวยนะคะ จะโค้งหมดเลยนะคะ แต่เรื่องความดกน้ำบอกเลยว่าดกมากนะคะ ดูเถานี้นี่คือเถาเดียวนะคะ เห็นไหมเนี่ยคือเถาของเขาเถาเดียวนะคะ ไล่มา ไล่มานี่คือเถาเดียว เถาเดียวที่วิ่งมาจากทางนี้นะคะแล้วลงไปนี่คือเถาเดียวเลย ดกติดกันแบบว่าโอ้โหเต็มมากทั้งดอกอ่อนทั้งฝักอ่อนฝักแก่นะคะ เถาเดียวเห็นไหม สุดยอดมากๆเลยนะคะ ตอนนี้น้ำว่าไม่ย้อนแสงแล้วนะเพราะน้ำมุดเข้ามาใต้พุ่มเขาเลยนะคะ นี่เห็นไหม นี่คือหนึ่งเถานะคะเพื่อนๆดูนะนี่คือเถาเขานะคะ เถาเดียวนะ เห็นไหม โอ้โหอลังการเลยค่ะ เนาะ เนี่ยเถาหนึ่งต่อเถาหนึ่งนะคะดกมากนี่ของเขาคือเถาเดียวนะคะ โหสุดยอดมากเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าเก็บเม็ดได้เมื่อไหร่นะคะน้ำจะมาถ่ายคลิปอีกทีนึงนะคะแล้วค่อยประกาศนะคะว่าเผื่อท่านใดอยากได้เม็ดพันธุ์นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บฝักจากรุ่นนี้นะคะก็รออยู่ประมาณเดือนกว่าๆนะคะเพื่อนๆอันนี้พามาโชว์ตัวก่อนนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะ การดูแลหลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะแล้วน้ำดูแลยังไง เพื่อนเชื่อไหมว่าน้ำไม่ได้ดูแลอะไรเขาเลยนะคะปลูกก็คือเนี่ยค่ะ ลงพื้นเป็นอิฐบล็อกธรรมดานะคะ เป็นอิฐบล็อกธรรมดาเลยเนี่ยนี่ป่านนี้ก็ยังเนี่ยค่ะ โคนเถาก็ยังออกฝักอ่อนอยู่นะคะ โคนเถาอ่ะก็ยังออกฝักออกดอกอยู่นะคะ ไม่มีว่าคำว่าโคนเถาที่แก่ขึ้นนะคะไม่มีเลยค่ะนี่เห็นไหมแตกกิ่งเพิ่มออกดอก สวยอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะเนี่ย แตกกิ่ง น้ำไม่เคยตัดเถาเลยนะคะ ปลูกก็คือปลูก ปลูกทิ้งปลูกว่างตามมีตามเกิดไปเลยนะคะ ปุ๋ยให้ครั้งเดียว ฮอร์โมนต่างๆไม่ฉีดนะคะ เพราะว่าฉีดไม่ได้หรอก สตูลนี้ฝนตกบ่อยนะคะ ฝนตกบ่อย ไม่เคยได้ฉีดละดูน้ำท่วมแต่ นี่น้ำถ่ายมาเนี่ยคือฝนตกนะคะ กลับจากกรุงเทพมาน้ำท่วมฝนตก นี่แคเตี้ยนะคะ แคเตี้ยก็กำลังเริ่มติดฝักแล้ว แต่ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าต้นเขาเล็กหรือว่ายังไงนี่แหละ เริ่มติดฝักแก่แล้วเดี๋ยวได้เพาะพันธุ์ต่อนะคะ เอามาเรื่องถั่วพูกันต่อเนาะ การดูแลน้ำไม่เคยให้ปุ๋ยเลย ไม่เคยฉีดฮอร์โมนนะคะ ความดกเขาเกิดจากตัวเขาเองนะคะ แล้วก็มีแมลงภู่คอยผสมเกสรเนาะ อันนี้เพื่อนๆดูดอกนะ ดูแนวดอกเขานะคะ นี่คือทุกข้อจะติดดอกหมดเลยนะคะ เห็นชัดไหมไม่รู้ แต่ให้เพื่อนๆดู ทุกข้อนะคะ ทุกข้อกิ่งจะมีช่อดอกนะคะ ตั้งแต่เล็กเลย อ่ะ ดูตรงนี้น่าจะใกล้แล้วมองเห็นสุดนะ หน้าไม่ย้อนแสงนะคะ เห็นไหม จนกระทั่งถึงปลายสุดนะคะ มีแต่ช่อดอก อลังการงานสร้างเลยค่ะ นะคะ ช่อที่ออกใหม่ 45 วันนะคะ 45 วันเท่านั้นเองนะคะ มีดอกขนาดนี้ ติดช่อขนาดนี้ ดกขนาดนี้นะคะ นี่เห็นไหม นี่หนึ่งช่อ นี่สองช่อ นี่สามช่อ เรียงกันไปเลยค่ะ อ่ะ ทั้งเถาสุดสาย นี่น้ำพึ่งพันขึ้นไปเมื่อกี้นี้ อ่ะ ทั้งเถาสุดสายเห็นไหมคะ มีแต่ช่อดอก ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ แต่ว่านะไม่รู้ว่าถ้าปลูกเป็นการค้าตลาดจะนิยมไหมนะคะ ถ้าถามว่าตลาดพื้นบ้านเนี่ยนิยมค่ะ เพราะว่าหวานกรอบไม่เหม็นเขียวเนาะ เห็นแล้วชื่นใจมากเลยค่ะ ใบจะเป็นรูปใบโพนะคะ เห็นแล้วชื่นใจมากเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้น้ำฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวไว้ติดตามกันคลิปหน้านะคะ ตอนที่น้ำเริ่มเก็บฝักเขา ฝักเริ่มแห้งมีแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่พอนะคะ ถ้าหลายคนอยากได้ยังไม่พอนะคะ เนี่ยค่ะ ฝักแห้งน้ำเริ่มเก็บแล้วนะคะ มีที่เริ่มเก็บแล้ว เดือนสองเดือนเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มเก็บได้ประมาณห้าหกฝักเองค่ะนะคะ เดี๋ยวให้น้ำเก็บไว้ให้ได้เยอะๆ ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวน้ำจะถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้น้ำฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ยังรักและติดตามกันนะคะ ไว้ติดตามตอนในคลิปต่อไปเรื่อยๆ นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ